ใส่ลงไปเลย บับเข้าให้ เอา งาแดงแรงฤทธิ์หรือเปล่า อู้อู้อู้ ดักตุ้มปลาไหลเสร็จ เก็บผักสะเดาเลย ถ้าหลังนี่ไม่เข้านี่เกี่ยวกันแท้ๆ โอ้ ไม่เกี่ยวดอกพี่น้อง ไม่เกี่ยว <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ในช่องหนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์ครับผม วันนี้ก็ตามเคยครับ ไม่รู้จะไปไหนก็หาใส่ตุ้มปลาไหลคือเก่าครับ เหยื่อวันนี้ก็เป็นหอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่เพียวๆเลย ไม่ได้ผสมอะไรเลยครับนี่ มากับตุ้มห้าหลังคือเก่าพี่น้อง มากับตุ้มห้าหลังคือเก่า หอยเชอรี่เพียวๆเลยวันนี้ ไม่ได้ผสมอะไรดอก ให้แต่มันมีปลาไหลเข้าเถอะนะ ใช่ไหมพี่น้อง เหยื่อนี่ไม่สำคัญดอก สำคัญตรงที่มันจะมีปลาหรือไม่เท่านั้นแหละเนาะ ถ้ามันมีปลาเนี่ยเหยื่อเด็ดแค่ไหนก็ โอ้ย ไม่มีตัวเข้าดอก นี่ ไปครับ เดี๋ยวไปลงมือใส่ครับนี่ ฝนก็ย่อยเม็ดลงมาแล้ว ฝนย่อยเม็ดแล้ว ไป เราไปใส่หลังแรกครับ ครับพี่น้องผม เดี๋ยวหลังแรกจะมาใส่นี่ครับ ในป่าผักบุ้งครับ เดี๋ยวมาลองดูในป่าผักบุ้งครับ ใส่ริมห้วยคือเก่าครับ ใส่ริมห้วยเหมือนเดิมครับ เราจะเจาะใส่ตรงนี้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เจาะปล่องไปที่เรียบร้อยครับ เราจะใส่เหยื่อลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย บับเข้าให้ เอา จะใส่อีกตัวหนึ่ง แถม อ่ะ หาหญ้าบังๆไว้ ช่วงนี้ก็ไม่ได้หาอยู่หากินอย่างอื่นให้พี่น้องได้ดูครับ ใส่แต่ตุ้มดักปลาไหลนี่แหละ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ไม่ใช่อะไรครับ ขานะมันยังไม่หายเจ็บ มันจะไปใส่เบ็ดใส่อะไรก็ใส่ไม่ได้ครับ ใจก็อยากไปใส่เบ็ดอยู่ ตามริมห้วยนี่แหละ ใส่เบ็ดก็ แต่ว่ามันคือจะยามยากอยู่ดอก มันเดินยากครับ แค่ใส่ดักปลาไหลนี่ก็ อู้ เดินยากครับ แต่ก็อยากมาทำคลิปให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันครับ แล้วจะใส่ให้ดูแค่หลังแรกครับ หลังเดียวแค่นี้แหละ ตามสเต็ปครับ ไปครับ เราจะหาของบังๆไว้แล้วก็ปกๆไว้ เหยื่อก็เป็นเหยื่อหอยเชอรี่เพียวๆ ไม่มีอะไรผสมนะครับ หอยเชอรี่อย่างเดียว ให้แต่มันมีตัวเถอะครับ อย่างนั้นมันก็เข้าเลยเนาะผมว่า ไป เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มมีตัวไหม เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม โอ้ เช้านี้บรรยากาศดีเลยครับ บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสดีจริงๆ เช้านี้ ก็เมื่อคืนนี่ประมาณจัก 2 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่มครับ ฝนมันลืมครับ โอ้ นอนหลับดีจริงๆ นอนสบายแท้ๆ ดูครับบรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศดีมากครับ ไปเดี๋ยวไปยกดูหลังแรกครับ จะมีแต้มมีตัวไหม มาดูหน่อยสิ หลังแรกว่าไง หลังนี้น่าจะเป็นงาแดง งาแดงแรงฤทธิ์หรือเปล่า อู้ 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 หลังแรก หลังแรกก็หมานมาแล้วพี่น้อง นี่ งาแดงแรงฤทธิ์ หลังแรกก็หมานแล้ว ไป เดี๋ยวไปชมหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาชมหลังที่สองครับ หลังนี้หลังที่รีวิวให้ดูครับผม จะมีแต้มมีตัวไหม สวดสวดหรือเปล่า โอ้ ไม่เห็นมีตัว โอ้ หมายยังสวยนะครับนี่ ดูอะ เป็นตาคือเกิน ไม่เข้า ไป แล้วมาลุ้นหลังต่อไปครับ ครับผม แล้วมาลุ้นต่อหลังที่สามครับ หลังที่สองก็แปะซีดมาแล้ว หลังที่สามมีแต้มไหม โอ้ หลังที่สามก็แปะซีดครับ โอ้ ทำไมเป็นอย่างงี้ อ้าว เหี่ยวแล้วสองหลังพี่น้องเอ้ย ไม้ก็ยังสวย ไปครับ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับผม หลังที่สี่ว่าไง เหี่ยวมาแล้วสองหลัง ถ้าเหี่ยวอีกหลังนี่ก็แสดงว่า เป็นกะเก็บผักสะเดาครับเมื่อวานนี่ ดักตุ้มปลาไหลเสร็จ เก็บผักสะเดาเลย ถ้าหลังนี่ไม่เข้านี่เกี่ยวกันแท้ๆ โอ้ ไม่เกี่ยวดอกพี่น้อง ไม่เกี่ยว <laughs> นึกว่าจะเกี่ยว เก็บผักสะเดา มีมาหนึ่งแต้มครับ นี่ งาสีเรนโบว์ซะด้วย อ๋อ นึกว่าจะเงียบจ่อยซะแล้ว นี่ครับ มา เข้ามาหนึ่งแต้ม ไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังต่อไปครับ หลังที่ห้า หลังสุดท้ายแล้วครับ ไป มาดูหลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้าย หลังแห่งความหวัง จะมีแต้มมีตัวไหม หลังที่ห้า เอ้า มี พี่น้อง มี มี โอ้ เข้าอยู่ เข้าหลังละแต้ม ทำไมไม่เข้าหลังละสามหลังละสี่เด้ง เข้าหลังละแต้ม <laughs> เอา ยังดีที่มันมีตัวเข้าครับ ภาพหมาย น่าจะใส่ไว้คืน พรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุ้นใหม่ครับ เสียดายเหยื่อ หอยเชอรี่ หายาก ครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานครับ ว่าตุ้มห้าหลังได้กี่แต้ม นี่ครับผลงาน นี่ครับ ตุ้มห้าหลังครับ ได้มาสามแต้มครับ พอได้ขัวอยู่ครับ แต้มก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ดอก กำลังพอขัวนี่แหละครับ ชุ่มฉ่ำกันเลย ฝนมาเมื่อคืนนี่ ฝนระลึมเมื่อคืนนี่ คิดว่าปลาไหลจะเข้าดี บัดไหนได้ เข้าสามหลัง <laughs> สงสัยยี่เป็นก็ไอ้ดักเสร็จแล้วเก็บไอ้ยอดสะเดากลับบ้านดิ มีส่วนอยู่นะผมว่า แต่ก็ยังดีครับ มันไม่เหี่ยว โอ้ ถ้าเหี่ยวนี่เสียระบบเลย นี่ก็พอได้ขัวอยู่ครับนี่ จักเวลาหนึ่ง สามแต้ม ตุ้มห้าหลัง ดักแต่ปลาไหลก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับ มีแต่คลิปปลาไหลให้พี่น้องได้ดูก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งเด้อครับ ไอ้จิไปใส่เบ็ดก็เถิด เดินยามไม่ได้ดอกครับ เพราะว่าใช้ไม้พยุงดา เดินดานี่คือจะเมื่อยคัก แล้วก็เลยได้ดักแต่ปลาไหลพี่น้องได้ดูครับ ใจก็อยากใส่อยู่เบ็ด แต่ว่ามันเดินลำบากเดินยาก ก็เลยหาแต่ปลาไหลนี่แหละ ก็เดี๋ยวฝนมาอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวจะใส่ลอบดักกบครับ เดี๋ยวมีเหยื่อก่อน จะมีลูกปลา มีเหยื่อปลาก่อน เดี๋ยวจะหาใส่กบให้ดูครับ ฝนก็เพิ่งตกมาเมื่อคืนนี่แหละ ตกก็ไม่แรงดอก ละลืม ไปครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ดีมาก